สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกบักนาวค่ะ แม่สายก็สิปลูกใส่เข่งค่ะ ก่อนสิปลูกแม่สายก็พามาเบิ่งต้นแม่เพิ่นก่อนเนาะค่ะ ก็ตอนกิ่งไว้จากต้นนี้เนาะค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิเอาไปปลูกอีกค่ะ ปลูกใส่เข่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ กิ่งตอนเพิ่นค่ะ รากเพิ่นก็เดินเต็มที่แล้วค่ะ ก็พร้อมสิเอาไปปลูกแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็ตัดกิ่งเพิ่นได้แล้วเนาะค่ะ อันนี้ต้นที่แม่สายเอามาปลูกก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกเพิ่นได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ เพิ่นก็ออกหน่วยแล้วค่ะ ติดสองหน่วยค่ะ ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ต้นเพิ่นก็สูงแล้วค่ะ บักนาวก็เป็นบักนาวแป้นค่ะ กะที่ได้กินหน่วยจากต้นแม่เพิ่นเนาะค่ะ ก็เป็นบักนาวที่เปลือกบางน้ำหลายอยู่ค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิปลูกใส่เข่งน้อยค่ะ แม่สายก็มาเตรียมเข่งก่อนเนาะค่ะ อันนี้กิ่งที่ตัดมาเนาะค่ะ เป็นเข่งน้อยค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่หญ้าที่แห้งเนาะค่ะ ใส่รองก้นเข่งค่ะ หญ้าก็เป็นหญ้าที่ถอนจากทำความสะอาดสวนเนาะค่ะ เพิ่นแห้งแล้วแม่สายก็เอามารองก้นเข่งค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่กาบบักพร้าวสับค่ะ กาบบักพร้าวสับก็ใส่เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ กาบบักพร้าวสับก็เอาใส่ทับหญ้าเนาะค่ะ ทีนี้ก็ใส่กาบบักพร้าวสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็ใส่เป็นขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ก็เอาใส่ทับกันเลยค่ะ เข่งเพิ่นก็เป็นเข่งบ่ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าก็ใช้ปลูกบักนาวได้เนาะค่ะ เพราะว่าบักนาวเพิ่นก็เป็นบักนาวกิ่งตอนค่ะ ปลูกใส่เข่งบ่ใหญ่แต่ว่าถ้าเพิ่นได้รับสารอาหารเพียงพอเพิ่นก็งามเนาะค่ะ บักนาว ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็ใส่ขุยบักพร้าวค่ะ ขุยบักพร้าวก็เป็นขั้นตอนที่สี่เนาะค่ะ ขุยบักพร้าวก็ใส่ทับดินพร้อมปลูกเลยค่ะ ทีนี้ก็เกลี่ยๆเพิ่นนำเนาะค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็ใส่หลายอยู่ค่ะ ทีนี้แม่สายก็ใส่ขุยบักพร้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิใช้กรรไกรตัดบักนาวออกเนาะค่ะ ก็ค่อยๆตัดค่ะ ย้านถูกรากเพิ่นเนาะค่ะ รากบักนาวเพิ่นก็แก่แล้วค่ะ ก็พร้อมสิเอามาปลูกได้แล้วเนาะค่ะ ตอนกิ่งบักนาวไว้ก็สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็เอาบักนาวออกจากถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิปลูกบักนาวค่ะทีนี้ แม่สายก็สิปลูกบักนาวใส่ตรงกลางเข่งเลยค่ะ เฮ็ดหลุมตรงกลางเข่งก่อนเนาะค่ะ ดินแม่สายก็บ่ได้ใส่ดินแน่นค่ะ เดี๋ยวพอปลูกไปสักพักเนาะค่ะ ดินเพิ่นยุบลงก็ค่อยเติมดินเอาค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ ดินพร้อมปลูกรอบนี้ก็ใส่หลายอยู่ค่ะ ใส่ให้ทั่วเข่งเลยเนาะค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกแล้วแล้วแม่สายก็ใส่ขุยบักพร้าวอีกค่ะ ขุยบักพร้าวก็ใส่ทับกันเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วเข่งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ ใส่ทับกันเลยค่ะ บักนาวต้นนี้แม่สายก็สิปลูกให้เพื่อนค่ะ เพราะว่าบักนาวแม่สายก็มีแล้วเนาะค่ะ ต้นนี้แม่สายก็เลยปลูกให้เพื่อนค่ะ ทีนี้แม่สายก็ใส่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็ไปตัดหญ้าเนาะค่ะ ตัดหญ้ามาได้แล้วค่ะ แม่สายก็สิเอามาปิดเข่งบักนาวไว้ค่ะ ก็ใส่หญ้าปิดไปก่อนเนาะค่ะ ปลูกเพิ่นใหม่เนาะค่ะ ก็ย้านต้นบักนาวร้อนเนาะค่ะ ก็อีกอย่างเนาะค่ะ เอาหญ้าปิดไว้เวลารดน้ำดินก็สิบ่กระเด็นออกค่ะ หญ้าก็ช่วยได้เนาะค่ะ หญ้าที่ตัดมาเพิ่นยาวแม่สายก็ใช้กรรไกรตัดอีกค่ะ ก็ตัดหญ้าให้เพิ่นสั้นเนาะค่ะ หญ้าตัวใดยาวก็ตัดออกอีกค่ะ ให้หญ้าสั้นเสมอกันเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็สิรดน้ำเพิ่นค่ะ น้ำแม่สายก็รดหลายอยู่ค่ะ บักนาวเพิ่นก็เป็นต้นไม้ที่มักน้ำเนาะค่ะ แล้วก็มักแสงแดดนำค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิเอาบักนาวต้นนี้ไปบ้านเพื่อนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ